ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้ยังเกาะติดสถานการณ์ ของเอ่อ การประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ นะคะที่ผ่านมาหมาดๆผ่านมาเมื่อไม่กี่วันนี้นะคะก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเนาะตามที่ ได้ทำคลิป สู่บรรดาพลัง เอฟ ซี สองคลิปแล้วนะคะเกี่ยวกับการประกวด นางงามนะคะ Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็เกิดเหตุการณ์ดราม่านะคะดราม่าใหญ่โตเลยนะคะนั่นก็คือมิสแกรนด์ของประเทศ สหภาพเมียนมานะคะที่เรารู้จักหรือในนามว่าแต่แต่นะคะแล้วก็ เอ็น ดี ของ นางงาม มิสแกรนด์เมียนมานะคะก็สร้าง ก่อปัญหาวุ่นวายเลยนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ตัวของนางงามมิสแกรนด์ก่อนนะคะนั่นก็คือแต่แต่นะคะ ก็ระหว่างที่อยู่ในระหว่างการ อยู่ในการร่วมประกวดใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีหลังเวที คุณเธอก็สร้างกระแสนะคะสร้างกระแสเพื่อทำให้ตัวเองเป็นที่สนใจเป็นจุดเด่นนะคะนั่นก็คือ ผีเข้านะคะผีเข้าตาแข็งตามที่คลิปกันก่อนที่คุณนกได้พูดแล้วนะคะว่า ตอนที่คุณเธอออกมาโชว์ชุดนะคะชุดประจำชาตินั่นก็คือ ชุดพระราชินีออกรบใช่ไหมคะโอ้ชุดของนางสวยงามมากเลยนะคะจริงๆแล้วว่ามันมีมากกว่านี้นะแต่ว่า ตามที่คุณนกได้ติดตามคุณณวัฒน์นะคะคุณณวัฒน์ได้พูดว่า จริงๆชุดนี้มันมีมันมีรถด้วยมั้งแต่คันมันใหญ่มากมันไม่สามารถที่จะนำขึ้นเวทีได้นะคะเพราะว่ามันคันมันใหญ่ <laughs> ก็เลยต้องตัดออกไปนะคะก็เห็นเท่าที่ว่า เธอนำออกมา นั่นก็คือม้านะคะม้าที่คู่กับพระราชินีนะคะแล้วเธอก็ ทำการแสดงนะคะลีลาของเธอบนเวทีแล้วก็ เธอก็ง้าวธนูนะคะง้าวธนูง้าวธนูเสร็จก็ ทำตาแข็งตาแข็งมากแล้วก็เหมือนกับพฤติกรรมก็จะ พฤติกรรม เหมือนกับว่าไม่ไม่สามารถที่ จะควบคุมตัวเองได้นะคะก็ตาแข็ง มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักเนาะเพราะนางงามต่างๆนะมิสแกรนด์จากต่างประเทศหลายๆประเทศตั้งเจ็ดสิบกว่าประเทศนะเขาก็ออกมาแสดงหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะบ่งบอกถึงบุคลิกนะคะบุคลิกแล้วก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยอารมณ์ดีอย่างนี้พี่คะก็ยิ้มแต่มิสแกรนด์เมียนมาไม่อย่างนั้นนะคะออกมาก็หน้าตา ฉายแววปึ้งตึงตาแข็งกระด้าง ก็ ว่ากันไปเนาะ อันนี้ก็ ทุกคนก็เห็นการแสดงออกทางหน้าเวทีของ ของคุณเธอแล้วนะคะของคุณตะแตนแล้วนะคะว่าการที่ออกมา สู่สายตาสาธารณชนต่อ หน้าเวทีใช่ไหมคะเธอแสดงออกมาอย่างนี้ พอกลับไปหลังเวทีเธอก็กลับไปสร้างความวุ่นวายนะคะ ก็ไอ้จากที่ชุดที่ใส่นะคะว่า เธอก็ทำตาแข็งผีเข้าอีกนะคะ จน คนที่ดูแลใกล้ชิดนะคะ ก็ต้องออกมาช่วยกันนะคะ รู้สึกว่าเธอจะร้องไห้เลยนะควบคุมอารมณ์ไม่ได้เพราะว่า ตามที่หลายๆฝ่ายก็วิจารณ์ออกมาเธอยังมีอายุน้อยนะ อายุยังไม่ถึงสิบแปดเลยแค่สิบเจ็ดเองนะคะ แต่ว่าบาง บางข่าวก็ออกมาว่าสิบแปดจริงๆก็อาจจะปิดบัง ปิดบังอายุก็ได้นะคะ เพราะว่าไอ้ทางไอ้ กฎข้อบังคับกฎระเบียบของ มิสแกรนด์ก็อาจจะบังคับว่าห้ามต่ำกว่าสิบแปดอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วคุณเธอก็เพิ่งอายุสิบเจ็ดเองนะคะ ก็ไปแสดงกิริยาผีเข้าผีออกอยู่หลังเวทีอีกนะคะ ที่คุณนกดูเนาะ นอกจากนี้ระหว่างที่ ยังไม่ได้มีการ ประกวดออกสู่หน้าเวทีใช่ไหมคะ มันก็มีนางงามเจ็ดสิบกว่าประเทศก็วางกระเป๋าใช่ไหม มันคนจำนวนมากใช่ไหมคะ แล้วพื้นที่มันก็ อาจจะ พื้นที่อาจจะใหญ่โตแต่มันไม่เอื้ออำนวยเพราะมันเจ็ดสิบกว่าประเทศใช่ไหมคะ ก็วางกระเป๋า แล้วก็มีมิสแกรนด์อยู่สองท่านนะคะ ถ้าคุณนกคุณนกจำไม่ได้แล้วว่าจากประเทศอะไรนะคะ ก็ เดินผ่านกระเป๋าคุณเธอ คือเขาไม่ได้ตั้งใจข้ามหรอกค่ะ คุณเธอไปเห็นพอดีเนาะ ก็ทำกิริยาเกรี้ยวกราดตาแข็งผีเข้าอีกนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ผู้ผู้ผู้ใหญ่เนาะ เขาก็บอกว่างั้นฉันขอขมาเองอะไรเงี้ย เธอก็ไม่ยอมนะคะ ต้องให้นางงามสองท่านสองคนนั้นนะ ต้องมากราบกระเป๋าอีกเนี่ย มันเป็นพฤติกรรมที่ มันเหมือนกับ พฤติกรรมมันสร้างความวุ่นวายให้กับเหล่าบรรดา ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาอยู่ในการประกวดนะ ผู้ควบคุมดูแลการประกวด แล้วก็เหล่าเหล่าบรรดานางงามเนาะ นางงามมิสแกรนด์เขาก็ สร้างความวุ่นวายให้กับเขา คือ เธออาจจะได้รับการแนะนำจาก เอ็น ดี ก็ได้นะคะว่าเออเธอต้องทำอย่างนี้เนี่ยทำผีเข้านะ ต้องสร้างความจุดเด่นให้ผู้คนสนใจในตัวเธอ เพราะเธอจะได้ครองตำแหน่งอันเนี้ย คือจากที่คุณนกติดตามเนาะ เพราะว่า ติดตามตอนหลัง ทั้ง เอ็น ดี ทั้งมิสแกรนด์เมียนมาก็ออกมายอมรับนะคะว่า ที่มาประกวดครั้งนี้เธอต้องการมาได้อันดับที่หนึ่งนะคะ นั่นคือจุดจุดมุ่งหมายสูงสุดของเธอนะคะ ก็ไม่ใช่ที่เพียงแต่เธอนะ เจ็ดสิบกว่าประเทศนะคะ ก็ก็มีจุดมุ่งหมายเหมือนกันที่จะมาครองตำแหน่งมิสแกรนด์ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ เพราะมันเป็น เกียรติอันสูงสุดนะคะ แล้วก็เป็น มิสแกรนด์ระดับ ระดับโลกเลยนะคะ ทั่วทั่วโลก หลาย สิบประเทศที่มานะคะก็สิบกว่าประเทศนะคะที่คุณนกได้ติดตามข่าวเนาะ จากที่คุณณวัฒน์ ได้พูดนะคะแล้วก็มิสแกรนด์นะ ที่ได้อันดับหนึ่งนะคะที่ครองตำแหน่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลสองพันยี่สิบสี่นั่นก็คือ มิสแกรนด์จากประเทศอินเดียนั่นคือเรเชลนะคะชื่อเรเรเชลนะคะคุณนกได้ไปติดตามดูคลิปนะคะถึงจะไม่ติดตามตลอดนะคะ เธอสวยนะคะเธอสวยน่ารักบุคลิกเธอยิ้มแย้มแจ่มใสเป็น บ่งบอกถึงเป็นบุคคลที่มีอัธยาศัยดีนะคะแล้วก็หุ่นเธอก็สูงเพรียวน่ารักตาคมมีรอยยิ้มที่หวานนะคะคือ พูดไปก็ยิ้มไปเป็นเป็นบุคคลที่มีอารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดีอัธยาศัยดี รอยยิ้มของเธอใครๆเห็นแล้วก็อยากจะเข้าใกล้นี่ก็ไม่ใช่ว่าหน้าตาบูดบึ้งผีเข้าเหมือนมิสแกรนด์เมียนมานะไม่เอานะคะบุคลิกแบบนี้ไม่เอานะคะทุกท่าน การที่เราจะให้คนชอบคนรักนะคะเราจะต้องมี บุคลิกที่มันหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะไม่ใช่ว่า หน้าตาบูดบึ้งบึ้งตึง มัน คุณนกเข้าใจนะคะว่า มิสแกรนด์เมียนมาเขาต้องการที่จะสร้างจุดสนใจของตัว สร้างจุดสนใจให้กับคนอื่นมาสนใจในตัวเอง แต่การที่คุณเธอทำแบบนี้มันเท่ากับเป็นการเรียกร้องเป็นการเรียกจุดสนใจมันที่ผิดๆนะคะเพราะว่าสมัยนี้มันเป็นสมัยเทคโนโลยีแล้วไม่ใช่ไม่ใช่สมัยเมื่อสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบปีก่อนที่ว่าจะ ผีเข้าผีออกตาแข็งมันไม่ใช่แล้วมันหมดยุคแล้วค่ะเพราะยุคนี้มันเป็นยุคเทคโนโลยีนะคะมันจะต้องมีความสวยมีความฉลาดเพียบพร้อมหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส อัธยาศัยดีเข้ากับบุคคลอื่นได้นะคะ นี่แหละมันมันต้อง มาถึงยุคนี้สมัยนี้มันต้องอย่างนี้นะคะแล้วก็ มิสแกรนนะคะอินเดียนะคือ เรเชลนะคะ เธอมีบุคลิกที่น่ารักนะคะคุณนกเห็นแล้วโอ้โหเธอมีหุ่นเนี่ยไอไอ ไหล่เธอนะกว้างแล้วก็สวยสมบูรณ์แบบคุณนกชอบผู้หญิงที่ไหล่กว้างนิดนึงนะคะแล้วเวลาใส่ ใส่เสื้อเปิดไหล่อย่างนี้ใช่ไหมคะคือใส่แค่เกาะอกเนี่ยโอ้โหมันสวยมากแล้วก็ เรเชลนี่ ต้องยอมรับว่าเธอสวยสมสมกับที่มงลงนะคะสมกับตำแหน่งมิสแกรนด์นะคะโอ้โหถ้า ผู้หลักผู้ใหญ่ไปเลือกเอามิสแกรนด์เมียนมามาเป็น มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลพอ สองพัน สองพันยี่สิบสี่นะโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยเพราะว่าตามที่คุณนึกติดตามคุณณวัฒน์ได้บอกนะคะว่าคุณเธอแต่งหน้าเองไม่ได้นะคะคือทำอะไรไม่เป็นเลยนะแต่ต้องมีพี่พี่เลี้ยงเข้ามาตลอดนะคะอืม เนาะแล้วคุณเธอก็ทำผิดกฎตลอดนะคะระหว่างที่ไปพักอยู่ที่ในโรงแรมนะคะ ก็ต้อง เอ็น ดี นะคะ ก็ต้องมาพักอยู่โรงแรมเดียวกับเธอ คือฟังคุณณวัฒน์พูดแล้วเนาะก็เห็นใจคุณณวัฒน์เหมือนกันนะที่ต้อง มีความอดทนสูงต่อ มิสแกรนด์เมียนมานะคะตอนนี้ คุณณวัฒน์ก็ประกาศออกมาแล้วว่าจะไม่ร่วมงานกับมิสแกรนด์เมียนมาจะไม่ร่วมงานกับ เอ็น ดี นะคะของมิสแกรนด์เมียนมานะคะคือสั่งปลดตอนนี้สั่งปลดแล้วตอนแรกคุณณวัฒน์เนี่ยใจดีมากไม่สั่งปลดนะคะก็จะเก็บตำแหน่งรองอันดับสองไว้ให้กับมิสแกรนด์เมียนมานะคะแต่มิสแกรนด์ก็ทำคลิปวิดีโอสวนกับคุณณวัฒน์เลยว่า เธอมาครั้งนี้เธอต้องการได้ลำดับที่หนึ่งเท่านั้น เธอไม่ต้องการได้อันดับหนึ่งได้อันดับสองนะคะเธอสวนกลับเลยนะคะนั่นก็สร้างความ ไม่พอใจเลยเนาะ คุณณวัฒน์ที่ใจดีแล้วนะคะเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีแล้วก็เลยสั่งปลดเลยนะคะเมื่อคุณไม่ต้องการนะคะ ก็สั่งปลดเลยปลดจากอันดับสองแล้วก็ปลด เอ็น ดี ด้วยนะคะเพราะว่า จากตามที่คุณนกติดตามข่าวมันก็เข้าข่ายหลอกลวงเนี่ยนะ เอ็น ดี คนนี้คือเขาใช้คำว่ามาเฟียนะคะ ก็เพราะว่า เอ็น ดี นี้เขาจริงๆแล้วเข้ามาอยู่ประเทศไทยนี่นานไปสิบสิบปีแล้วนะคะเขามีธุรกิจคือนั่นก็คือร้านเสริมสวยนะคะทำเกี่ยวกับพวกเสริมสวยความงามนะคะเปิดอยู่ที่สีลมนะคะถนนสีลม แล้วก็ตามที่คุณนกติดตามข่าวนะนอกจากมิสแกรนด์เมียนมานี่เขาต้องการที่จะได้มาที่หนึ่งอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะเขายัง ต้องการตำแหน่งอื่นๆด้วยนะนั่นก็คือตามที่คุณนกติดตามนะต้องการรางวัล มิสป๊อป มิสป๊อป ดูว่าดูว่าโหวตถ้าคุณนกเขียนอ่านผิดแต่ขอโทษด้วยนะคะแล้วก็ Miss Country Power เอ่อ of the the year นะคะแล้วก็ อีก อีกรางวัลหนึ่งนะนั่นก็คือชุดประจำชาตินะคะคุณคุณเธอต้องการตำแหน่งนี้ด้วยนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นชุดประจำชาติไม่ว่าจะเป็นเอ่อ รางวัล Country Power นะคะ of the Year แล้วก็ รางวัล Miss Pop ดูว่าดูว่าโหวตนะคะ อ๋อใช่ดูว่าโหวต เขาคุณเธอกะจะคว้าให้หมดเลยนะคะ คว้าให้หมดทุกรางวัลเลยนะคะ แล้วรางวัลที่สูงสุดนั่นคือมิสแกรนด์นะคะต้องการเป็นอันดับหนึ่งคุณเธอมามาแบบ มั่นใจเกินเกินความสามารถของตัวเองนะคะเพราะว่า นอกจากคุณเธอความสวยนะความสามารถนะคะ บุคลิกภาพนี่ยังสู้มิสแกรนด์อินเดียไม่ได้นะคะ ก็ มีอีกหลายๆอย่างนะคะการตอบคำถามของเธอก็ ตอบโดยที่ไม่กินใจคณะกรรมการใช่ไหมคะ แต่มิสแกรนด์อินเดียนี่เขาโอ้เขาตอบได้กินใจกินใจ คณะกรรมการก็เลยได้ไปนะคะแล้วก็มีแต่คนตอนนี้มีแต่คนลุมเชียร์นะคะมีแต่คนคนลุมเชียร์ เลเชลนะคะ ว่าเธอสวยสมกับตำแหน่งนะคะ บุคลิกหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาดี มันต้องเป็นบุคลิกแบบนี้ค่ะ คนที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดมิสแกรนด์นะคะ มันต้องมีบุคลิกอย่างนี้ไม่ใช่บุคลิกโอ้โห ผีเข้าผีออกตาแข็ง มันไม่ใช่ค่ะ ถ้าปล่อยให้หลุดได้ตำแหน่งที่หนึ่ง ถ้าไปประกวดจะเป็นเป็นตัวแทนออกไปต่างประเทศใช่ไหมคะ อันนี้มันแค่ประเทศไทยใช่ไหมคะ แค่แค่ทวีปเอเชีย ถ้าปล่อยออกไปสักแถบยุโรปยุโรปไปทำผีเข้าตาแข็งเนี่ย โอ้โห ฝรั่งก็คงจะตกใจก็คงจะรับไม่ได้เหมือนกันเนาะ มันไม่ใช่ มันเป็นการเรียกร้องที่ผิดๆนะคะ อันนี้ก็ขอสรุปเลยเนาะว่า มิสแกรน เลเชลนะคะของประเทศอินเดียก็สวยสมกับตำแหน่งนะคะ เพราะคุณเธอมีบุคลิกที่น่ารักหุ่นเหินอะไรก็โอเคสมบูรณ์ perfect นะคะ ก็ ยอมรับในคณะกรรมการนะคะ ยอมรับในการตัดสิน ของคณะกรรมการ ที่ ได้ จัดการประกวดนะแล้วก็ ตัดสินได้ถูกต้องนะคะที่ เลือกเอา มิสแกรนด์ของอินเดียชนะเลิศนะคะได้อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะก็ พูดเกี่ยวกับมิส แกรนด์นะคะหนักแน่นไปทางมิสแกรนด์เมียนมาที่ ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วก็พูดถึงมิสแกรนด์ เลเชลของอินเดียว่าสมตำแหน่งนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ